ก็น่าจะอยู่มุมสะพานนี่แหละ กระเป๋าก็เต็มอีก เดี๋ยวเคลียร์ก่อนดีกว่า จะได้ ง่ายๆ อ่ะ ครบแล้ว เห็นไหมมันดูง่ายไปเลย ก็ได้ปลาในตำนานครบ ครบทั้งหกตัวแล้ว ตัวสุดท้ายก็คือปลาคาร์ฟนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว หกตัวใช่ไหม ผมก็ว่าผมนับถูกอยู่ โอเค ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดแจงแบบ รวมทุกตัวให้ทุกท่านได้ชมแล้วกัน จะได้ชมกันแบบง่ายๆด้วย แล้วก็แบบแยกเดี่ยว